สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายดังเปิดภาพสำคัญเผยมุมมองกฎหมายปมเจ้าของร้านทองยิงโจรจากกรณีเหตุการณ์สี่คนร้ายบุกปล้นร้านทองห้างทองเยาวราชถนนท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดตากแล้วถูกนายพิสิทธิ์รพิษพันธ์อายุ สี่สิบหก ปีเจ้าของร้านใช้ปืนยิงสวนกลับจนคนร้ายหนีกระเจิงและถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้สองรายเนื่องจากถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนและถูกจับกุมขณะวิ่งหนีอีกหนึ่งคนเหตุเกิดเมื่อช่วงบ่ายวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมาทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากว่าเจ้าของร้านทองจะมีความผิดหรือไม่ล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิดได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ปล้นร้านทองพร้อมระบุข้อความว่าถ้ามีภาพชัดขนาดนี้ว่าคนร้ายบางคนใช้อาวุธยิงต่อสู้เจ้าของร้านทองก็ถือว่าภยันตรายอันละเมิดต่อกฎหมายยังมีอยู่เจ้าของร้านยิงป้องกันได้ไม่ผิดกฎหมายไม่เป็นการป้องกันเกินกว่าเหตุครับคนร้ายตายฟรีครับ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao
ขอบคุณครับ